พรรคไทยภักดีของเรานั้นยังชัดเจนและมั่นคงนะคะที่จะยืนอยู่ข้างความถูกต้องนะคะเพื่อรักษาผลประโยชน์นะคะเพื่อประเทศชาติและประชาชนเรายังคงปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะเราไม่จับมือนะกับนักการเมืองที่นะนำเอ่อเอาระบบการเมืองเนี่ยนะคะมาอยู่เหนือกฎหมายเราไม่ไปตีประนอมกับคนทุจริต เรายังต่อสู้กับคนโกงและทุนผูกขาดโดยที่พรรคเราก็มีนโยบายนะคะในการเพิ่มโทษของคนที่ของคดีทุจริตที่ทุจริตมูลค่ามากกว่าร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยคือโทษประหารชีวิตพร้อมกันนั้นก็ไม่สามารถที่จะลดโทษได้ไม่สามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้แล้วประชาชนสามารถที่จะนะคะฟ้องคนโกงชาติโดยตรงได้ค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พี่น้องสบายใจได้เลยนะคะว่าตราบใดที่ยังมีพรรคไทยภักดีอยู่นะคะคนโกงชาตินะคะจะไม่สามารถเดินอย่างสบายใจนะคะเดินอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง